จะมา แบบไม่บอก ฮัลโหล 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 ไปไหนกลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน กำลังกลับบ้าน ดีจ้า ทุกคนดูคลิปมิสทีนหรือยังพี่มิสทีน มีผู้ชายหรือเปล่า เที่ยวไหนสวนสัตว์เหรอไม่ แค่ใส่ว่าอยากไปเที่ยวสวนสัตว์เพราะไม่รู้จะเขียนว่าอะไร ใช่ ระวังสิงโต ข้าเป็นพันธมิตรกับสิงโต ไปซ้อมมาเหรอ ไม่ใช่ แต่ว่า มาหอ แล้วก็กำลังกลับบ้าน ทุกคนมีเรื่องอยากบอกก็คือ ในตารางใช่ไหม ไองานฮาโลวีนอะ ในงานฮาโลวีน 31 12อะคือวันที่1อะวันที่1เกฟอะไม่ว่างเกฟสอบเข้าม.ปลายแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะยังไง คือวันที่1เกฟต้องแบบสอบเข้าเอกม.ปลายไงแบบ สอบข้อสอบที่แบบทุกคนข้อสอบบังคับอะตอนเช้าแบบแล้วก็ตอนบ่ายโมงถึง6 โมงเกฟสอบอะไรนะสอบสัมภาษณ์ใช่ทุกคนคือหนูจะไม่ได้ไปงานวันที่1แต่ในตารางมีแบบมีชื่อนะก็เดี๋ยวว่ากันรอดูอัปเดตอะหนูไม่แน่ใจ ใช่เป็นบั๊กเล็กน้อย มีงานเหรอวันนี้ไม่บอก ไม่แน่ใจว่างานจะได้จัดอยู่หรือเปล่าใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันอะแต่คิดว่าได้จัดนะไม่รู้ เมื่อคืนหนูเล่น RV กับนิชาด้วย สนุกมาก เล่น RV กับนิชาสนุกมากจริงๆ แลกตารางไหม เหมือนรู้สึกว่าแลกไม่ได้นะหรือเปล่า ไม่รู้อะหนูคุยกับพี่ป๊อปอยู่ บายก็ต้องไปสอบแต่ว่าบายแบบสอบแค่เช้าแต่ว่าบ่ายไม่มีสัมภาษณ์เพราะว่าหนูแบบไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรหนูไม่ได้สอบเอกเดียวกันกับบายไม่คือแบบอันเช้าอ่ะมันเป็นบังคับใช่ไหมแต่ว่า แบบ ว่า เขาเรียกอะไรบายมีเอกเรียนแล้วไงบายอยู่เอกฟิล์มแล้วแบบว่า ก็ไม่ต้องสอบ อยู่คนเดียวหรออยู่กับแม่ เย้ ไม่ได้ไปเที่ยว หนูเพิ่งจะกำลังจะกลับบ้านหนูกลับจากหอค่ะ หนูเพิ่งตัดหน้ามันไปด้วยซ้ำแต่ว่าถ้ามันทิ่มตาหนูอีกแล้ว วันนี้ง่วงนอน วันนี้แบตหมด อะไรคืออ๋อ เอกนกแก้ว เอกนกแก้วอาจจะยัง นะ อยากเข้าสายอะไรสายศิลป์ภาษา คือตอนแรกใช่ไหมหนูจะเล่าว่าหนูอ่ะเอ้ยลืมปิดไฟว่าอะไรทำไมหน้าสว่างสว่าง ก็คือแบบตอนแรกใช่ไหมคือหนูส่งใบสมัครไปเมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วปะ วันศุกร์ใช่วันศุกร์ก็คือแบบตอนแรกอ่ะหนูอ่ะเขียนไว้ว่าหนูขอสอบ เอกอังกฤษแล้วก็ถ้าไม่ติดหนูก็ยินยอมจะเข้า เอกจีนเพราะว่าแบบหนูติด อยู่แล้วแบบว่าเกรดถึงยื่นได้ แต่ว่าหนูรู้สึกหนูก็คุยดูไปดูมารู้สึกเปลี่ยนใจก็เลยไปขอห้องวิชาการแก้แบบจากเอกจีนเป็นเอก อังกฤษอีกอันนึง ซึ่งมันใช้เกรดได้ไงอีกอันแต่ว่าอันที่หนูขอสอบคือมันต้องสอบ แต่ว่านั่นแหละมันมีสองอังกฤษใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีอันนึงต้องสอบกับไม่ต้องสอบใช่แล้วหนูก็ขอเข้าอันที่ ต้องสอบ เอ้ยต้องสอบนั่นแหละช่างมันเถอะ อยากไปพาพี่ไปด้วยใช่ไหมอยากไปมากไม่ได้ไปสวนสัตว์มานานแล้วอะอยากไปสวนสัตว์อยากไปอควาเรียม เกมเล่นตัวอะไรใน ROV ก็เล่นหลายตัวนะแบบแล้วแต่ feel แบบว่าเล่นตอนแรกเล่น เล่นลิเลียนาใช่แล้วก็เสร็จแล้วก็เล่นคีร่าแล้วก็เล่น อ่อย อ่อย ไม่ได้เล่น ROV นะใช่เหมือนกันเพิ่งมาเล่นเพราะว่าเล่นกับนิชาเมื่อวาน ใช่แต่เล่นแป๊บเดียวเองเพราะนิชาก็มีธุระตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว บายโอ้มุกเสี่ยวมากบายมีเอกแล้วเกมีพี่เอกนะ เสี่ยวจัดเสี่ยวจัดสัตว์เจียวเอ้ยแปลกๆอันนี้งง อย่าฝนเยอะอย่าฝนเยอะ ทำตัวให้นิ่งแล้วทุกอย่างมันจะดี Today หัวเรือมีเรื่องมาเมาปะ คือแต่หนูอะมีกลุ่มกันใช่ไหมแบบเป็นกลุ่มหนูเป็นคนตั้งชื่อกลุ่มว่า อะไรนะ Penguin Love Alpaca แล้วก็ชีสองคนนี้ก็เราก็จะผัดส่งรีลให้กันในทุกๆวัน ใช่แล้วจากนั้น จากนั้น ก็ส่งรีวิวส่งรีวิวแล้วก็คุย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 แล้วก็แชร์แล้วก็เขาพี่โมเน่กับพี่อัปปาก้าก็ชอบส่งกันแบบว่าส่งสติกเกอร์แบบเพนกวินบ้างอัปปาก้าบ้างก็คือชีคุยกันน่ารักมากคือแบบว่าตัวจริงเป็นยังไงฮะ แบบในที่ทุกคนเห็นเป็นยังไงคือลับหลังก็เป็นอย่างนั้นลับหลัง ตอนแบบว่าในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นไง คือคู่จริงอะเอาจริงไม่ขายจิ้น เอ้ยแต่พูดจริงๆนะว่าแบบเป็นคู่ที่ไม่ขายจิ้นอะแบบจริงๆแบบ ที่ทุกคนเห็นยังไงคือตัวจริงก็อย่างนั้นแบบว่าคุยกันดีมาก คือพี่โมเน่อะไอ้วูดแบบว่าคุยกับเกฟคุยอีกอย่างเลยอะแล้วคุยกับพี่ ใครนะพี่แพลวคือคุยอีกอย่างอะ คือแบบพี่โมเน่ตะกี้พี่โมเน่ขึ้น stage ใช่ไหม BT ป่ะแล้วก็เซลฟี่รูปเป็นพี่โมเน่ อะไรนะใช้ฟิลเตอร์กระต่าย ส่งให้พี่แพลวแต่รูปที่ส่งให้เกฟคือแบบรูปแบบ ทำหน้าแบบแปลกๆอะกับพี่พีค สวัสดีเพิ่งมาเพิ่งชนะเกมแบบฟินฟิน เกมเป็นรางวัลเฮีย ตึงจัดตึงจัด พี่วูดดี้อยากออกรายการพี่วูดดี้อยากเจอพี่วูดดี้เสียงสองล้อพี่ไหมเดี๋ยวหนูพูดก็หาว่าต้องหารล้ออีกอันนี้งง หายงอนพี่โมเน่แล้วเหรอไม่ได้งอน แต่คุยกับพี่โมเน่สนุกมาก กินข้าวไม่คิดจะอุ่นพอคิดถึงองุ่นอะเคิร์ฟว้าวคิดมุกเก่งนะเคิร์ฟ หนูแบบไม่จิ้นแล้วอะไม่พินไม่จิ้นแหละคือแบบไหนจะจิ้นแบบว่า ตาม feel ก็เห็นอยู่ว่าเป็นคู่จริงก็แล้วแต่เราไม่ต้องขายจิ้นมากเพราะว่าเขาคู่จริง We are the love sicker ตาเด็กวันนี้เขียนตาสวยคือหนูอยากจะบอกวันนี้หนูตื่นเอ้ยเขาเรียกว่าตื่นเช้ามากตื่น6 โมงไป เขาเรียกว่าอะไรไปส่งพี่สาวเรียนพิเศษใช่ไหมเสร็จแล้วก็มาหอแบบ คือแบบหนูอะ เขาเรียกว่าอะไรรีบแต่งหน้ามากแล้วจากนั้นก็ นี่แหละรีบมากแล้วก็แต่งหน้าไม่สวยเลยใช่รู้สึก วันที่แต่งหน้ายากที่สุดในโลกแล้ว ทำไมมีแต่คนพูดไกลเบบอันนี้งง เอ้ยทุกคนไลฟ์เก่าไม่ได้บินเพราะหนูพูดว่าเด็กกปนะ อันนี้แก้ข่าวเผื่อทุกคนเข้าใจผิด ส่งความคิดถึงจากโรโชกับคิดถึงไปดูใครน่ะโรโชพี่น้ำมุงพี่น้ำมนต์พี่จิวพี่อาหลีพี่แนวพี่มีใครอีกจำไม่ได้แล้วพี่นิยาไปไหมไม่รู้ ไลฟ์ที่แล้วสนุกมาก สนุกเหมือนกันแต่ว่าไม่สนุกตรงที่คุยกับพี่โมเน่ไม่สนุก อยากเล่นสนุก กะปิกินข้าวหรือยังกินแล้วกินข้าวเหนียวไก่ทอด ติดฟันอยู่เลย ปวดหลัง พี่เอมมี่คิดถึงพี่เอมมี่ฝากบอก อะไรนะฝากบอกพี่เอมมี่ว่าคิดถึงนะ พี่โยเกิร์ตด้วยโอเคคิดถึง อ่านไม่ทันเก็บครบเลยนะครับเจอแนวแซวแต่เก็บ เพราะว่าพี่แนวคิดถึงค่ะ คิดถึงค่าไหมกดหนึ่งพี่แนว เก็บลงคลิปใน TikTok บ้างไม่ได้ถ่ายเลย วันก่อนพี่ซินดี้โทรหาไม่รับนี่คือหมายถึงเก็บโทรหาพี่ซินดี้ปะ เพราะว่าเก็บรับพี่ซินดี้ตลอด เอ้ยคือพี่ซินดี้บอกว่าซ้อมอยู่เสาร์ ง่วงนอน สวัสดีครับน้องเกรฟสวัสดีครับ คลิปไอ้มิสทีนใครเป็นคนคิดก็เกฟอยากเล่นเดี๋ยวนี้เกฟจะไปเล่นไอ้นี่ต่ออะไรนะพี่ตะวัน ทำอะไรทำฉันได้แต่อย่าทำคนของฉันอะไรไม่รู้จำไม่ได้ พี่ตะวันมาช่วยน้องไอร่าร้องเพลงแล้วค่ะ เพิ่งดูเมื่อเช้าเองแบบเบียวมาก แบบแทงไปละเสียงดังเอื้อเสียงมันเหมือนเสียงเจ็บเสียงเจ็บแบบว่าพี่ตะวันแทงผู้ร้าย เสร็จแล้วก็ผู้ร้ายก็โคตรเบียวโคตรเบียวอันนี้ปักอยู่ในอกเสร็จแล้วก็ดึงออกมาเหมือนเสียงผ้าก๊อซฉีกขาดแบบชึกแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ฆ่าพี่ตะวัน โคตรแบบโคตรเบียวไม่สมจริงอะแบบปักอยู่ตรงอกแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ ตลก เอาให้เพื่อนๆดูตลกมาก อยากเห็นละครคุณทำอะไรอีกอยากเล่นละครคุณธรรมละคร48ไลฟ์นานไหมเคิร์ฟไม่ไลฟ์นาน นี่ทุกคนเรามี ชา ในปิดแบรนด์ อร่อย เดี๋ยวทุกคนพิมพ์หนูจะกินทุกคนเร็วๆ ชาตานิ้ว เราดูซีรีส์แนวตั้งรุ่นหกนะครับ เซ็ตกล้องหน่อยไหม ชัดหรือยัง ชัดหรือยัง ชาตานิ้วไง ชนะหมดรัชแต่เกฟรัชเข้าใจพี่ไปนานละ รัช แป๊บนึงขอคิดก่อน งง ก็รัชเข้าไป รัชเข้าใจพี่ คือรัชแบบว่ารัชหรือว่ารัช งง <laughs> อยากเห็นรุ่น6แคทเกมใช่ไหมอยากแคทเกมเดี๋ยวเล่นหน้ากระจกนะทุกคน เดี๋ยวเล่นเลยตอนนี้ มี iPad ไหม คนดูไลฟ์396มาดูข้าเล่น Roblox กันดีกว่า วันนี้ข้าจะมาเล่น Roblox ชัดทะลุถึงใจ ใครๆถูก ตูด น้องเกดทำหูหมาหน่อย หูหมา หาหมู หาหมู หูหมา หาหมู เกมปิดแล้วอดแคร์เลยนี่ให้เล่นเล่นใน Roblox เห็นไหมมีนี่จีคาวะด้วย เห็นหรือเปล่า โรมีแมปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แม่บอกว่าเกดดื้อไหม ไม่ดื้อ <laughs> แม่มองแบบ มองแบบนี่คือเรื่องจริงมากๆพรุ่งนี้พี่สาวไฟนอลขอกำลังใจหน่อยครับ สู้ๆอันนี้ทำให้ทุกคนมึนหัว สู้ๆนะ ขอให้เดาได้ทำได้ เพราะว่า หนูเชื่อว่าแฟนคลับข้าเก่ง แฟนคลับข้าเก่งข้ารู้ข้า มีจิต sixth sense นี่มีเกม ผีนี่ Tower Mystery รถขยับทำไมนิ่งจุง เพราะว่าจิตนิ่งไงล่ะ เล่นแมปคุณเดซี่นี่ไง โอฟิเลีย โอฟิเลีย คือได้ระบบกับปลายฟ้ายังเมื่อวานคุยกับปลายฟ้าด้วยนิชาให้คุยกับปลายฟ้าปลายฟ้าพูดว่า เย่ เย่ นิ่งกี่โมงนิ่ง นิ่งตอนนี้เป็นเวลา 3:34 นิ่ง ไปดู stage ไหมเคิร์ฟไม่ไป อยากไปดูนะ ซึ่งผมยังไม่เคยได้ไปดูแบบ BT ด้วยกันเลยอะแบบว่าเขายังไม่เคยพาไป แล้วก็คงไม่น่ามีโอกาสแล้ว ยกเว้นแบบไปสับ ขอยาแก้เมารถหน่อยครับ ไม่รู้ เก็บจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไหม เปลี่ยนได้แล้วเหรอ ไม่รู้ Still อะจิคาวะ สนุกไหม ขอดูหน่อย ไม่ได้เล่นนานมากอะไม่ได้เล่นเกมเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าเพิ่งกลับมาเล่นช่วงวันก่อน เพราะว่าอยู่ดีก็อยากมีสังคม อยากมีเพื่อน เดี๋ยวดู stage เผื่อเคิร์ฟ นี่ไง Still อะจิคาวะ เดี๋ยวไปเล่นนะทุกคนแล้วเดี๋ยวมารีวิว หาชุดงานฮาโลวีนยังทุกคนเร็วๆวันอังคารนี้อยากให้หนูใส่ชุดอะไรต่อมา แบบชุดที่หนูจะใส่ไปหลอกทุกคน maybe ชุดอะไร maybe อยากใส่ชุดนอนจบอ๋อไม่ใช่ วันอังคารนี้เขาใส่ชุดบังคับนี่หว่าแต่หมายถึงว่าในงานที่แบบในงานอันนั้นในวันที่31อะมีใครมาหาบ้าง วันที่31ใส่ชุดอะไรดี ตอบมาเดี๋ยวนี้ วันที่31เขาใส่อะไรก็ได้ชุดผีแล้วก็จะถ่ายมีถ่ายรูปกันทุกคนไหมอะ ขอดูตารางก่อนนะ มีถ่ายรูปไหม นั่นแหละ ทุกคนอยากถ่ายรูปกับผีชุดอะไร ผี ไม่รักน้อง ขอดูแป๊บหนึ่งขออ่านแชทพี่ป๊อปก่อนนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ เลิศเลย ติดเรียนไปหาไม่ได้ ลาเรียน ลาเรียน ไหนดูซิมีไหม เร็วๆทุกคนมันมีงำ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  งำมีอะไรอ่ะ มีกลุ่มให้เอ้ยไม่ใช่ มี Ghost Selfie Ghost Selfie อยากให้ใส่อะไร ชอบอ่ะ ได้เป็น Ghost Selfie อยากให้ใส่ชุดอะไร สนับสนุนให้ทุกคนโดดเรียนใช่ หนูจะไม่ได้ไปโรงเรียนเลย สัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้ไปเลย สัปดาห์ที่แล้วไปอยู่1 วัน2 วันประมาณนั้น1 วันหรือ2 วัน1 วันใช่ สัปดาห์ที่แล้วไปอยู่1 วัน สัปดาห์นี้ก็น่าจะได้ไปประมาณ2 วัน ไม่แบบวันครึ่ง เออวันครึ่ง เพราะว่า มีงานตั้ง2 วัน วันเอ้ย2 วันสิ เพราะว่าวันหนึ่งกับอีกสองครึ่ง ผีนักเรียนญี่ปุ่นไม่เอา เพราะว่างานวันที่18ต้องใส่ชุดนักเรียนอยู่แล้ว อยากใส่ชุดอย่างอื่น ผีจีน เออ ผีจีนเพอเกฟไม่ได้ใส่ชุดจีน แต่เกฟไม่มีชุดจีน มีแต่ชุดตอนเด็กแล้วมันคับแล้ว เก็บอ้วนขึ้น ทุกคนเดี๋ยวอีก เท่าไหร่2 นาทีไปนะ 3:40จะไปแล้ว เพราะว่าจะ นอน ง่วงนอน อยากเป็นผีกองกอย ผีกองกอยเป็นยังไง ไม่รู้ ผีจูออน เอ้ย เอาปะ เดี๋ยวปะหน้าขาวมา เดี๋ยวไปยืม อะไรขาวๆ ไม่เอาอ่ะ เอา อยากใส่ชุดนอน ผีชุดนอน มีด้วยเหรอ อันนี้งง แวมไพร์ ผีมีผีอะไรบ้าง ขอดูหน่อย ผีแคสเปอร์ ผี แอนนาเบล อันนี้อาจจะยัง ก็อยากเป็นผีที่แบบใส่แบบนี้ ใส่แบบสีขาวๆอ่ะ แบบ get ป่ะ ใส่ผีสีขาวๆ ถ้าเป็น The Nun The Nun จะบาปไหม นี่อยากเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่อยากเป็นแบบนี้ อยากเป็นแบบนี้ แต่ว่าทุกคนจะไม่เห็นหน้าหนู แล้วก็เป็น high touch ไม่ใช่ high touch two shot กับผี ghost shot ghost selfie นี่หว่า ghost selfie ghost selfie แบบนี้ตลก เอ้ยรู้แล้วเป็นมัมมี่ดีกว่าทุกคน เป็นมัมมี่ ซาดาโกะเนาะเหมือนอยู่ค่ะตอนนี้ เป็นมัมมี่ดีกว่า ไม่เอาอ่ะเป็นมัมมี่มันยากเป็นเวนส์เดย์ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเห็นหน้าเดี๋ยวจะ มาแบบว่าอย่างนี้แล้วก็ไม่เห็นหน้า ถ้าเกมหน้าตาเป็นอย่างนี้ถ้าเกมซื้อหน้ากากแบบนี้มาใส่ทุกคนจะมา ghost shot กับเกมไหม ghost selfie กับเกมไหมถ้าเกมเอาหน้าแบบนี้ ทุกคนอยากไหม40แล้วเนี่ย41ไปนะ ทาเลือดไหมถ้าทายพี่จะทาตามทาเลือด มั้ง ทาอยู่แล้วแหละเขามีช่างให้แหละ ผีแมนยูไหมจะได้ล้อพี่ฮูพี่ฮึบ เป็นอะไรก็เป็นขอแค่เป็นคนดีก็พออาจจะยังอ่ะคนดี ดีนะหน้ากากแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวทำหน้ากากแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ตาถลน ไปแล้วเร็วๆทุกคนบอกลาจะไปแล้ว41แล้วจะไปแล้ว อยู่ม.1เป็นแม่หนูได้ไหม ได้เสมอคุณแม่คุณแม่ คำว่าแม่ไม่มีแบ่งชนชั้นทางอายุ บ๊ายบายบ๊ายบาย โดมีเยลลี่พิซซ่าเดี๋ยวจะอวดก่อนปิดไลฟ์ บ๊ายบายเลยทุกคนพิมพ์บ๊ายบายเยลลี่พิซซ่าไปซื้อมิ้นฝากมิ้นซื้อเดี๋ยวโอนคืนมิ้นก่อน เร็วๆทุกคนถ้าทุกคนไม่พิมพ์บ๊ายบายข้าจะหายไปแบบบนครั้งที่แล้ว บ๊ายบาย